I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอนPGนะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมสาวถ้ำนะครับนะไม่ใช่สาวบางโพนะอ้าวเรื่องนะครับนะ ก็โอเคนะครับวันนี้ก็ จะมาดันกันแบบสวยๆแล้วกันนะครับในทุน500นะครับนะ ก็จะมา ซื้อฟีเจอร์แล้วกันนะครับนะก็ช่องผมก็ step เดียวนะครับซื้อฟีเจอร์อยู่แล้วนะครับนะส่วนมากจะซื้อฟีเจอร์นะครับเกมไหนที่ซื้อฟีเจอร์ไม่ได้ผมก็จะไม่ค่อย โดนใจเท่าไหร่อ่ะเพราะว่า PG ผมคิดว่ามันเป็นค่ายที่ต้องซื้อฟีเจอร์นะครับนะอ่ะโอเคก็อย่าลืมนะครับก่อนอื่นใครที่รับชมคลิปนี้เนาะผมขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรดูก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับนะ โอเคนะครับผมก็จะไปซื้อไปเบส5แล้วกัน250ไป ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งสาวทำครึ่งหนึ่งอะไรครึ่งหนึ่ง แล้วก็ step ของช่องผมนะครับผมก็บอกไปหลายรอบนะแล้วก็จะบอกซ้ำอีกรอบหนึ่งก็คือว่าผมจะลงแต่คลิปได้นะครับทุกคนนะผมจะไม่ลงคลิปเสียนะครับ เพราะว่าคอนเทนต์ช่องผมก็จะลงแต่คลิปได้อยู่แล้วนะครับนะเอาเรื่องรู้เรื่องนะครับโอ้โหดูวายมาช่อง2เป็นอะไรที่น่าหมั่นไส้มากเลยมันไม่ต่อเนี่ย แล้วก็บอกอีกรอบนะครับว่าไม่ได้ทำรอบเดียวแล้วได้เลยนะครับนะทำหลายรอบนะครับแต่เลือกลงคลิปได้อย่างเดียวนะฮะ ก็รับชมว่า ผิดรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ คลิปสร้างมาว่าบันเทิงเท่านั้นนะครับผมนะไม่ได้ไม่ทำตามนะครับผมโอเคไหมจุ๊บจุ๊บ ดูแต่ตานะครับผม <laughs> อยู่ซื่อๆนะครับนะ โอ้ยเอามา มาหน่อยนะมาหน่อยมาหน่อยจุจุจุมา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  โอ้โหนึกว่าจะมาเมื่อกี้เป็นวายเฉยเลย มาหน่อยเหอะมาหน่อยเหอะจุจุ เต็มกาลาบิลนะครับผม <laughs> หวานเจี๊ยบมาเฉยคูณ18แล้วนะ บันเทิงนะครับ คลิปนี้นะครับทำรอบเดียวนะครับถ้ามันแตกนะทำรอบเดียวจริงๆนะครับนะ โอเคขอให้มา <coughs> ซื้อไป250นะครับ เฮ้ยว้าวรัวๆเลยเหรอเกินไป โอมาเตินนะฮะอะไรก็ได้โอ้โหเกินไปดูมัน โอ้โห โอ้โห คุมกระหมับแป๊บ โอ้โหเอาเรื่อง เอา โอ้โหสามาซ้อน มันน่าจะได้เด็ดกว่านี้นะคนนะมาดูสามาซ้อนโอ้โห อ่ะก็หยุดไปเลยนะครับ396นะครับเมกะนะครับนะ ไปดูกันต่อนะครับ นี่มันต้องอย่างนี้ โอ้โหว้าวรัวๆมาแตกไม้หลัง2ไม้ติดนะครับใจหายแวบนะครับผมนึกว่าจะได้ฟรีเกลือซะแล้วนะครับ อ่ะโอเคขออนุญาตก็หยุดไปเลยนะครับไม้เดียวจริงๆนะครับนะ <laughs> แตกเฉย ก็หยุดไปเลยนะครับ1,878นะครับ รู้เรื่อง จะไปต่อดีไหมเนี่ยกี่นาทีเนี่ย3นาทีกว่านะครับผมขอไปต่ออีกหน่อยแล้วกันนะครับ ขอไปเบส10เลย500นะครับ ซื้อแบบเบาๆนะครับ แต่ตุ้มๆนะครับ <laughs> ไอเลยตัวเอ้ยสำลัก นี่เป็นไงไหลไปครับต้องไหลเยอะๆนะครับเพราะว่า ยิ่งคอมโบเยอะนะครับตัวคูณมันก็จะขยับตามนะครับนะตัวคูณมันก็จะขยับตามนะครับ คอมโบนั่นเองนะครับนะ1คอมโบแล้วก็ขึ้นไปอย่างละ2 2 2นะครับนี่เป็นไงเป็น8เป็นไงเป็น10นะครับเจช่อง2โอ้ยดูวายมาปักปอบมึงเอ้ย มันน่าจะไม่กล้าจ่ายให้เมื่อกี้มันมีหน้าแดงรออยู่แถวหนึ่งคือถ้ามันเป็นวายตัวนั้นปั๊บมันจะได้หน้าแดงแผงหนึ่งนะครับนะมันก็เลยไม่มาเมื่อกี้แต่ไม้นี้ผมรู้สึกว่า น่าจะโดน โอ้โหจะทันไหมเนี่ย2ไม้ขอเลย คือ โอ้โหขาดทุนหน่อยนึงเฮ้ยไม่คาดนะครับโอ้โหรอดบุดหวิด <laughs> โอเค โอ้ยบักปอบมึงเอ้ย ไปเบสที่10เลยดีกว่าปะ หรือเบส30เท่าไหร่วะเนี่ย จัดไปเลยอันนะเอา กำไรเล่นนะครับถ้าไม้นี้ผมโดนผมก็จะไม่ไปต่อเลยนะโอเครู้เรื่องนะครับ ต้องเล่นอย่างมีสตินะครับผม ก็อย่าลืมนะครับเราจะว่ามาถึงเท่านั้นนะครับจุ๊บป๊อก โอ้โหมานี้ถ้าโดนก็ไม่ไปต่อนะครับถ้าได้ก็ไม่ไปต่อนะครับ <laughs> โอ้โหขอให้ได้ดีกว่านะครับ ลุ้นตัวโกง โอ้โหดูลายมา ได้น้ำเงินต่อ บับก็ไปเป็นไร นี่ดูไหลนะครับคูณ14ไปแล้วนะครับจังหวะนี้16โอ้โห อ่ะโอเคก็หยุดไปเลยนะครับ840นะครับทุกคน ก็เวลาเล่นนะครับก็ไล่เลี่ยเลยนะเดี๋ยวผมจะลงประมาณ2คลิปนะครับทุกคน 2-3 คลิปนะครับ ทำทีเดียวแล้วก็เอ้ย เอ้ามาเฉยดู อะไรวะหยุดไปเลย โอ้ยเข้าฟรีในฟรีอย่างบ่อยนะสาวถ้ำอะไรวะเนี้ย เฮ้ย <coughs> นี่ดูฟรีในฟรีนะครับ เอาเรื่องเป็นไง เอาแตกเฉยนะครับแตกอยู่แล้ว ผมคิดว่าน่าจะแตกนะ น่าจะมี 3,000 อ่ะ ตอนนี้ 1,700 ไปแล้วนะครับ โอ้โหเข้ารัวๆเลย อย่าบอกนะว่าจะมา2ไม้หลังเหมือนเมื่อกี้ ดู เฮ้ย เอา เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามา2ไม้หลังมือเมื่อกี้คิ้ว โอ้ย เฮ้ยเอามา เฮ้ย ของจริงว้าวหมดเลยนะครับผมโอ้โห เฮ้ยฟรีจริงๆนะครับฟรีในฟรีโอ้โห เกินไปนะครับ อ่ะโอเคก็ได้กำไรมา200กว่า <laughs> ซื้อไป 1,500 นะครับได้มา 1,700 โอ้โห ก็ไม่ไปต่อดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับเนาะก็เล่นตามสเต็ปนะครับนะพอได้ไม่ได้รวยนะครับเนาะก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่นะฮะคลิปวิดีโอหน้าเลยทุกคนบ๊ายบายครับผมจุกรูหวานเจี๊ยบ